ธินับถือพระรัตนตรัย เมื่อถึงวันมหาปวารณา พญานาคในแม่น้ำของ จะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเสด็จลงจากดาวดึงเทวโลกและเกิดปิติ จึงพ่นดวงประทีปขึ้นมาเป็นพุทธบูชา นี่พญานาคนี่ ใครเห็นก็โอ้ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้น เห็นท่านเสด็จลงมา จากดาวดึงเห็นไหมจ๊ะ ส่วนพญานาคใต้แม่น้ำคงคา ใต้แม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งเป็นถิ่นเกิดของพระพุทธศาสนา ก็เป็นชาวพุทธไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงไม่พ่นบั้งไฟบ้าง ปรากฏว่ามีจริงๆเหมือนกัน แต่ว่า ยุคแรก ในยุคแรกๆหลังพุทธกาล พระพุทธศาสนายังเจริญรุ่งเรืองอยู่ พุทธบริษัททั้งสี่ ยังเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พญานาคเหล่านั้นก็ได้พ่นบั้งไฟขึ้นมาเหมือนกัน และได้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตเหมือนกันเพราะเห็นพุทธานุภาพ โอ้ พุทธานุภาพอโหพุทโธ แต่ในยุคหลังพระพุทธศาสนาถูกรุกรานจากต่างศาสนา มนุษย์ทั้งหลายจึงอพยพย้ายถิ่นฐานบ้างเปลี่ยนศาสนาบ้าง ย้ายถิ่นบ้างเปลี่ยนบ้าง แล้วแต่ว่าเขาจะใช้เล่ห์เพทุบายอย่างไรที่จะชักจูง ถ้าฆ่าก็หนี ถ้าใช้เล่ห์เพทุบายก็เปลี่ยนหรือขู่ก็เปลี่ยน แล้วมนุษย์ทั้งหลายที่มีความเคารพบูชาเทพเจ้า มีใจผูกพันในเทพเจ้าเหล่านั้น ก่อนละโลกก็มีใจเลื่อมใสในเทพเจ้าของตนเพราะได้รับคำแนะนำมาอย่างนั้น แต่เป็นสมมติฐานทั้งสิ้นแหละเลื่อนลอย เหมือนก้อนเมฆเลื่อนลอย มันก็เลื่อนลงไม่คงที่เหมือนท้องฟ้า แต่เทพเจ้าเหล่านั้นนะไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง ไม่มีจริงอะ สมมติฐานนะ ดังนั้นน่ะบุญที่เกิดด้วยกุศลจิตจึงเกิดขึ้นไม่มาก ไม่ค่อยมากอะไร เมื่อละโลกแล้วจึงได้ไปเกิดเป็นแค่ภูมิเทวาในสายต่างๆและอาศัยอยู่ในแถบนั้น และเมื่อไปเป็นภูมิเทวาก็ยังติดนิสัยอยู่นะ คือเปลี่ยนแต่กายหยาบถอดกายหยาบไป ได้กายใหม่มาตามกำลังวิบาก แต่ความเชื่อดั้งเดิมก็ยังติดตัวไป ความเชื่อไปเดียวกับที่ครั้งเป็นมนุษย์ดังนั้นความเป็นอยู่และการปกครองจึงเปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อของตน มีการเปลี่ยนเลยกระแสมนุษย์สร้างกระแสเทรนด์ใหม่ในปรโลก ในภูมิของภูมิ การเปลี่ยนแปลงกระแสอย่างนี้เรียกว่าศรัทธาธิปไตย ความเชื่อเป็นใหญ่ คือฉันจะเชื่ออย่างนี้ พวกเทวดาศรัทธาธิปไตย พยายามบังคับให้เทวดาตนอื่นเชื่อตามตน บางพวกก็ตั้งป้อมเป็นศัตรู กับเทวดาที่ไม่ได้นับถือเช่นเดียวกับความเชื่อของตน แต่ใครไม่เชื่อเหมือนฉันก็โกรธขุ่นมัว ถือเป็นศัตรูกันทีเดียว เทวดารวมถึงพญานาคที่นับถือพุทธศาสนาในถิ่นนั้นก็พลอยถูกระลานไปด้วย พญานาคที่เป็นชาวพุทธซึ่งรักสันติ เมื่อถูกรุกรานจากพญานาคที่นับถือความเชื่ออื่น ที่หัวอ่อนหน่อยก็เปลี่ยนศาสนาไปบ้าง ที่หัวแข็งหน่อย คือหัวเพชร ที่ไม่เปลี่ยนก็อพยพไปอยู่แถบแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นอาณาเขตอาณาจักรที่นับถือพระพุทธศาสนา ในปัจจุบันพญานาคเหล่านั้นแถบแม่น้ำคงคาที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็มีอยู่ ตามวิบากกรรมไปเป็นพญานาคแต่ว่าไม่ใช่ชาวพุทธจึงไม่ได้พ้นบั้งไฟเหมือนในสมัยหลังพุทธกาลในยุคต้น นี่เรากำลังฟังอรรถกถาจารย์นะที่เป็นนิยายปรัมปรานะฟังสนุกสนุก เราจะเห็นได้ว่า ปัญหาของเทวดาในเขตแถวแม่น้ำคงคานั้น โดยมากเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่เป็นมนุษย์ ถ้าจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขกันตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เนี่ยจะแก้ไขอะไรต้องแก้ไขตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ อันนี้ต้องศึกษาให้ดีเพราะนั้นกายมนุษย์เขามีเอาไว้แก้ไขข้อบกพร่อง ข้อผิดพลาดของตัว พร่องทำให้เต็มพลาดทำให้มันถูกต้องนะ โดยการนำธรรมะแผ่ขยายไปให้เขาเป็นสัมมาทิฏฐิหันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เนี่ยเมื่อไรมนุษย์เนี่ย หันกลับเข้าไปมองภายในเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัววันนั้นจะเลิกทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ความเชื่อหลากหลายหรือความรู้สึกที่แตกต่างก็จะหมดไป ความรู้สึกว่าเหลื่อมล้ำก็จะหมดไปด้วย คือจะไม่มาคิดว่าเสมอภาคหรือไม่เสมอภาค เพราะมันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเนื่องจากเขาไปถึงความสุข ไปถึงความรู้แจ้งและความสุขที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อพูดไม่ออกเนี่ยมันก็ ไม่ทะเลาะกันแล้ว ส่วนในเรื่องการปกครองพญานาคในอาณาเขตแม่น้ำโขงจะมีเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่ ที่อยู่ตลอดลำแม่น้ำโขง ที่เป็นเมืองพญานาคกลุ่มต่างๆมีเมืองหลวง แล้วก็มีเมืองน้อยๆหัวเมืองต่างๆอย่างนั้นแหละ ซึ่งทั้งหมดนับถือพระพุทธศาสนา เช่นเมืองโอคินทรนาคราชเป็นเมืองหลวงเราจึงคงจำชื่อนี้ได้ใช่ไหมจ๊ะ เมืองของเจ้าแม่สองนาง ปกครองโดยพญานาคีหรือ ที่ในอดีตเป็นธิดากษัตริย์จะเป็นเมืองบริวารเป็นต้น มีเมืองหลวงแล้วก็มี เมืองบริวารเช่นเมืองของเจ้าแม่สองนางนี่เป็นเมืองบริวารนะ อุปมาเหมือนในโลกมนุษย์ก็จะมีเมืองหลวงและหัวเมืองต่างๆที่ปกครองกันตามลำดับ เช่นมีผู้ปกครองประเทศ รองลงมาก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดต่างจังหวัดต่างๆ แล้วก็รองลงมาเป็นนายอำเภอเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น ก็จะมีกันลดหลั่นกันไปอย่างนั้น เป็นภพซ้อนภพนะ พญานาคบางพวกอยู่มาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล ก็อายุพวกโอปปาติกะอายุยืนเป็นหมื่นปี 5,000 ถึง 10,000 ปีมนุษย์ บางส่วนก็เพิ่งจะเกิดขึ้น ที่ตายไปใหม่ๆไปเกิดก็มี เหมือนทุกวันนี้พญานาคเกิดขึ้นทุกวันนะ ก็มนุษย์ตายทุกวัน ตามวิบากกรรมก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆ พรหมเทวาก็เกิดขึ้นทุกวันเพราะตายทุกวัน ชาวสวรรค์ก็เกิดขึ้นทุกวันเพราะตายทุกวัน ในมหานรกก็เกิดขึ้นทุกวัน ตายทุกวันโยมโลกเอ่ยเปรตเอ่ยอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเอ่ยเกิดขึ้นทุกวันน่ะเพราะมนุษย์ตายทุกวัน แล้วก็มีการเปลี่ยนภพภูมิกันภายในปรโลก ก็ผลัดไปผลัดกันมาเปลี่ยน เป็นสิ่งที่น่าศึกษา เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยมาก มากกว่าการศึกษาใดๆทั้งสิ้นเลยมันน่าศึกษา แต่ว่าเราใช้เวลาในมนุษย์เปลืองไปกับ เรื่องทำมาหากินเนี่ย แล้วก็เรื่องทะเลาะกัน ขัดแย้งกันเบียดเบียนกัน เบียดก็ทำให้ตกจากตำแหน่งจากฐานะนะเบียนก็ทำให้ตาย เบียดก็ทำให้เขาเดือดร้อนมั่งอะไรมึง เมื่อเรานั่งเบียดเบียดมีเก้าอี้ตัวเดียวเบียดเบียดเบียดหล่นตุ๊บอย่างเงี้ย เมื่อฤดูเข้าพรรษามาถึงพญานาคทั้งหลายมีโอกินทรนาคราชและสุวรรณมัทุรานาคราชเป็นผู้นำ ได้พาบริวารออกมาจำศีลที่ใต้แม่น้ำโขง บริเวณที่จำศีลบางส่วนก็เป็นโพรงดิน บางส่วนก็เป็นโพรงน้ำ บางส่วนก็เป็นถ้ำใต้น้ำ ที่เป็นโพรงอะไร จะมาสมาทานอุโบสถศีลในช่วงเข้าพรรษา จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามคุณเลย ในแต่ละปี พญานาคจะออกมาจำศีลจำนวนไม่เท่ากัน ที่ใต้โพรงถ้ำโพรงน้ำโพรงอะไรต่างๆในแต่ละปีจะออกมาจำศีลเนี่ยจำนวนไม่เท่ากัน เหมือนมนุษย์เนี่ย กับพรรษาบางคนก็วันพระก็ถือศีล อุโบสถศีลมากบ้างน้อยบ้าง บางปีก็มาก บางปีก็น้อย ขึ้นอยู่ว่า พญานาคทั้งหลาย ยังเพลิดเพลินในการบริโภคกามมากน้อยเพียงไร สนุกสนานเพลิดเพลินไม่เฉพาะเรื่องเพศอย่างเดียวนะเพศสัมพันธ์ยังเกี่ยวกับสนุกสนานเพลิดเพลินพูดร้องรำทำเพลงอะไรกันไปอย่างนั้น หรือเพลิดเพลินในทิพยสมบัติของภพพญานาค นี่นอกเหนือจากเรื่องนั้น เพราะนั้นถ้ามองไม่หมกมุ่นอย่างนั้นเนี่ยมันก็หมดอารมณ์ที่จะมารักษาศีลกัน บางปี จึงมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน หรือบางที บางตนขณะจำศีล พญานาคนะ
ครับ
<laughs> จำศีลไป
ครับ
ก็ทนคิดถึงนางนาคมารวิกาไม่ได้ ตบะแตก ก็ต้องรีบเพ่นอ้าวกลับขึ้นเมืองบาดาลให้หายคิดถึงซะก่อน ค่อยลงไปจำใหม่ จำศีล คืออดอาหารอะไรต่างๆเหล่านั้นคือทำใจสงบสงบนิ่งๆแต่ใคร อาจจะเริ่มพุทธานุสตินึกถึงพระเจ้าวันนั้นก็จะนึกถึงพระเจ้า เวลาจำศีลของพญานาค พญานาคจะมีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ ก็จะจำภาพเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกที่เคยเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเทโวโรหณะ ก็จะระลึกนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น และจะบอกเล่าให้ผู้ที่มาในภายหลังให้ระลึกนึกถึงตาม ผู้ที่เกิ